ถ้าพูดถึงแบบ first date เลยนะที่เป็นแฟนเนี่ยช่วงไหน
อนุบาลสองคือ
เดี๋ยวนะอนุบาลสอง
คือพี่หนูก็งงเหมือนกันมันก็บอกว่าหนูเป็นแฟนมันแล้วหนูก็เออหนูก็คงชอบมันมั้งเออมึงก็แฟนกูอย่างเงี้ย
เกี่ยวกับเรื่องความรักจริงไหมที่คุณเนี่ยคือทุ่มเทในเรื่องของความรักแบบสุดหัวใจ
นะ เขาบอกเขาติดล้อเออมีอะไรช่วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดว่าแบบมันต้องคัด
อย่าบอกนะว่าเราเป็นคนทำให้อะ
ทำให้หมดเลย
แล้วหลังจากนั้นคือ
ก็เลิกกัน
พี่จะถามแบบถามเร็วตอบเร็วสูงหรือเตี้ย
สูง
ซาดิสหรืออ่อนโยน ชุดนอนหรือคอสเพย์บนเตียงหรือโซฟาใหญ่หรือยาว
โอ้โห สองอันเลย
พี่ขออนุญาตนะ
ขนาดนี้ไม่ต้องไหว้แล้วพี่
กอด น้องพลอยมาแล้วครับตอนนี้ฮะทุกคนนี่ยังวุ่นวายกันอยู่เลยนะนี่ยังวุ่นวายไงไหนมายังมาแล้วมาแล้ว ไปเลยไปเลยเปิดรายการเลย สวัสดีครับน้องพลอย
แป๊บนึง
โอ้โห อะไรอะ อะไรอะ
โอ้โห ว้าว
โอ้โห
โอ้ยทำไมแต่งตัวหล่อจังเลยนะสวัสดีค่ะ
น้องสวยพี่ก็ต้องแต่งตัวให้หล่อๆดิ
โอ้โหมารับขนาดนี้ สวัสดีนะคะทุกคน
อ่านี่น้องพลอยนะครับทุกคนวันนี้เราจะมา first date กับน้องพลอย
เย้ เออเขาอุตส่าห์เก้าอี้มา
เอ๊ะพี่ถามหน่อยว่า
โอ้ย
ทำไมเนี่ย
โอ้โห
อ่ะเข้าเรื่องเราดีกว่า
มา
ถ้าพูดถึงแบบ first date เลยนะที่เป็นแฟนเนี่ยช่วงไหน
มันเป็นเรื่องตลกมากกว่าพี่แปน ยังโอ้โห
ตลกตลกก่อนไง
ไปเลยเรา มันน่ารักปนตลกด้วยก็คือ
ตอนเด็กไหม
อืมตอนเด็กว่ะพี่
ช่วงไหนช่วงไหน
อนุบาลสองคือ
เดี๋ยวนะอนุบาลสอง
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือความรักอะไรอย่างงี้เปล่าวะพี่แปน
โอ้โห เด็กเด็ก
เออมันเด็กมากไม่รู้เรื่องเลย
เรียกว่ามีแฟนเลยเหรอตอนนั้นอะ
คือพี่หนูก็งงเหมือนกันเท่าที่หนูจำได้ก็คือแบบไอเนี่ยมันอยู่ห้องเดียวกับหนู
เออ
แล้วมันก็บอกว่าหนูเป็นแฟนมันแล้วหนูก็เออหนูก็คงชอบมันมั้งเออมึงก็แฟนกูอย่างเงี้ย
มันง่ายขนาดนั้นเหรอ
เออหนูก็งงเหมือนกันพี่
เอ้ยตอนนี้ยังง่ายแบบนั้นอยู่ไหม
ไม่ง่ายแล้ว
อ๋อ
โอ้โห ไม่ได้เลยเรา
ไอ้นั่นน่ะมันก็คิดตู่ว่าเราเป็นแฟนมันและสุดท้ายไอ้ผู้ชายคนนี้มันแสดงอำนาจความเป็นแฟนเราเนี่ยถึงขั้นไหน
โอ้ยพี่แต่หนูงงเหมือนกันนะคือหนูอ่ะมันนอนกลางวันเนาะเด็กๆเนาะพอมันเรานอนกลางวันเรายังไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็หลับไม่ใช่โอ้โหเราพี่
เออ เปิดเกงในดูอ๋อไม่ใช่ อันนั้นอันนั้นชีวิตพี่
เออเออหนูนอนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าพ่อก็มารอรับ
เออ
แล้วมาเดินไปหาพ่อหนูบอกว่าผมเป็นลูกเขยพ่อครับ
นี
มันอย่างนี้เลยนะเว้ยพี่ทำท่าอย่างนี้เลยนะ
นี่เออ
พอแบบหนูก็แบบสลึมสลือตื่นขึ้นมาหนูเห็นแบบไปคุยกับพ่อหนูแล้วอะ
เออ
หนูก็งงแบบเฮียอะไรวะแต่พ่อหนูก็ขำๆมันนะคือความเป็นเด็กอะเอ
เออเออ เด็กอะเด็กอะไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอก
อ ใช่ก็หนูก็แบบตลกดีเขาก็มาเล่าให้หนูฟังพ่อนะ
แล้วจริงไหมว่าที่ระหว่างที่คุณมีแฟนไอ้ไอ้ไอ้เด็กคนนั้นที่ไปบอกว่าผมเป็นลูกเขยพ่อครับเนี่ยไอ้ระหว่างนั้นน่ะคุณก็มีผู้ชายอีกคนนึงเข้ามาจีบคุณนะจริงไหม
หนูจีบไหมไม่รู้แต่คือมันวิ่งเข้ามาแล้วมันมาหอมแก้มหนูอะ
อะไรนะสมมติวิ่งมาอย่างนี้
โอ้ ยโห
ใจอย่างนี้เลย
ก็โหทำให้ดูเชียวโห
ใจ
ตกใจดิ
อยู่ๆมันก็เข้ามาหอมแก้ม
เออใช่ตอนนั้นเป็นเด็กอะงงไง
มันหอมเสร็จปุ๊บมันก็วิ่งไป
ใช่
หลังจากนั้นผ่านช่วงอนุบาลชีวิตของคุณเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความรักจริงไหมที่คุณเนี่ยคือทุ่มเทในเรื่องของความรักแบบสุดหัวใจสุดประตูทุ่มเทให้หมดหน้าตักเลยจริงไหม
นะ ก็จริงนะก็ก็รักเขาไง
ตอนไหนอะ ตอนไหนตอนไหนมัธยม
มัธยมพี่แปนมหกจริงๆแล้วเป็นเพื่อนที่เรียนพิเศษด้วยกันไว้พี่แต่อยู่คนละโรงเรียนเออเราเห็นมันมาตั้งนานแล้วเพราะว่าเราเรียนตั้งแต่มสี่ที่อื่นใช่
มอะไร อ๋อไปเรียนพิเศษแล้วก็ไปเจอคนเนี้ยที่เรียนพิเศษที่เดียวกัน
ใช่เพราะมันมีหลายโรงเรียนไงมาเรียนกับอาจารย์คนนี้เออเรารู้สึกชอบตอนที่อยู่มสี่มห้าเฉยๆแล้วอยู่แบบเอ้ยมันน่ารักดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยพอนั่งข้างมันแบบได้ได้ได้คุยได้พูดได้คุยอะไรอย่างเงี้ยแบบเออเฮ้ยชอบมันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกกับเพื่อนผู้หญิงด้วยกันเนี่ยซึ่งเราก็สนิทกับเพื่อนในห้องมันคนนึงอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเออฉันชอบมันอะเงี้ยแล้วมันก็ไปพูด
แล้วก็ชอบคนนี้ เออเออ เออ เออ ว่าไอ้พลอยเลยชอบ
เออตกลงยังไงก็ไม่รู้เป็นแฟนกันเลยแล้วก็โทรคุยกัน
ก็ไวนะอาจจะแบบต่างคนต่างไม่มีแฟน
อ่าคงงั้นละมั้ง
ก็เลยคุยคุยกันแล้วก็กลายเป็นแฟนกันเลยมันไม่ต้องอะไรเยอะ
เออ ใช่มันก็แค่คุยโทรศัพท์กันนะมัธยมอะพี่แค่นั้นหนูว่าพอจำได้คร่าวๆนะ
เออ แล้วเราทุ่มเทอะไรกับเขามั่ง
เขาบอกเขาติดล้อมันจะเป็นช่วงที่จะจบแล้วไงเขาบอก
ติดรอก็คือมันเหมือนแบบสอบไม่ผ่านเรียนไม่ผ่าน
เออประมาณนั้นแหละมั้งต้องแก
ต้องต้องแก้เออ
้ เออติดรอแล้วก็เราก็เลยแบบเออมีอะไรช่วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดว่าแบบนั้นต้องคัดพวกเลขอ่ะมันเป็นเขาตกคณิตไง
อย่าบอกนะว่าเราเป็นคนทำให้
ทำให้หมดเลย
ทั้งทั้งที่อยู่คนละคนละโรงเรียน
หนูก็ขับมอไซค์ไปเลยค่ะตอนนั้นมอไซค์พี่ขี่มอไซค์แว้นไปจ้าแล้วก็แบบเออไปเอามาแล้วก็ขัดให้เพื่อผู้ชาย
เพื่อผู้ชาย แล้วหลังจากนั้นคือ
ก็เลิกกัน
ฮะ แป๊บนึงนะมันได้มีแบบปฏิสัมพันธ์แบบความเป็นแฟนนอกเหนือจากการโทรศัพท์ไหม
<laughs> มีพี่ก็คือตอนที่แบบเป็นแฟนกันใหม่ๆเงี้ยพอหลังจากที่คุยกันเนาะเราก็เจอกันที่หน้าเรียนพิเศษกันบ้างที่เรียนพิเศษอะไรเงี้ยนั่งด้วยกันนู่นนี่นั่น
เออ ไปกินข้าวไปอะไรอย่างงี้ไหม
ก็จะไม่ไม่มีนะมีแค่ไปดูหนัง
เจอกัน ไปเที่ยวดูหนัง
ใช่
บ่อยไหม
ครั้งเดียวเรื่องเดียวเอง
ครั้งเดียว
เหมือนจะจำได้ความจำสั้นแต่รักฉันยาว
โอ้โหไอ้เหี้ยรักสั้นกุดกู่ไปเลย
เออ
เราคัดหนังสือให้เขาเสร็จปุ๊บแล้วหลังจากนั้นคืออะไร
บอกว่า เราก็คิดว่าเออพอเราทุ่มเทให้แล้วว่า
เขาจะเห็นความดีเรา
เออเราก็คิดแบบนั้นไงแล้วก็แบบเออขอเวลาจากเขาแบบจะได้แบบคุยแบบสวีทสวีทคุยกันนานๆอารมณ์แบบเด็กอะเนาะพี่
เออ เออ และผลที่ได้ก็คือ
ติดเกมชิบหายเลย
ผู้ชายนะ
โอ้ พอมาย้อนถึงวันนี้ก็เข้าใจนะว่าแบบเออมันก็คงติดเกมเนื่องจากวัยมันอะแต่ว่าเราก็แบบอีเหี้ยเหรอ เราก็แบบว่าโอ้กูทำให้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
หนูมีรูปตอนที่หนูแบบวัยมัธยมไหม
จำไม่ได้ว่าไม่มีมั้งผมสั้น
คือด้วยความที่เราไม่ใช่เป็นคนติดเกมไงคือเราเป็นคนแบบติดมาตลอดอ่ะ
อุ้ย
คือเราเป็นคนอย่างนั้นมาโดยตลอดไงเรารู้สึกว่าเฮ้ย
แล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่
เฮ้ยไอ้พลอย
เอ้ยเอาเอา
อันนี้มันเล่นผมแล้วนะ
เอาละ
อันนี้มันเล่นผมแล้วนะคือเราก็เลยรู้สึกว่ามันติดขนาดนั้นเลยว่าเกมอ่ะการที่เราได้เรียนรู้ว่ากูจะต้องแบบเอาผู้ชายคนนี้ให้อยู่ยังไงคือมันมันรู้มากกว่าเดิมแล้วไง
เออใช่พี
ถูกไหมเล่ห์เหลี่ยม่ของผู้หญิง
ใช
อ่ะมารยาร้อยเล่มเกวียนเนี่ยคือของผู้หญิงอะตอนนั้นมันยังเด็กอะมันยังก็ยังไม่รู้
่ ใช่พี่เราไม่รู้เราก็และและอีกอย่างหนึ่งคือเราทุ่มให้เขามากเกินพี่
นี่ไงถ้าเป็นพี่พอจะมีหวังอะไรอย่างนี้ไหม
<laughs> ตอนนี้คือแบบว่าเล่ห์เหลี่ยมเยอะแล้ว
จากเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยมันสอนอะไรเราบ้างวะ
กลับมารักตัวเองให้เยอะขึ้นเลยอะจริงๆนะ
เพราะตอนนั้นมันทุ่มเทให้เขาให้คนอื่นเยอะ
ใช่เราไปรักเขาเกินคือแบบพอเขาเล่นเกมใช่ป่ะเราก็แบบเหมือนขอเวลาจากเขาอะแล้วเราก็เลยแบบเออกูเลิกแม่งเลย
อืม
เลิก
ก็ตัดสินใจเลย
ก็เลยตัดสินใจเลิกแต่ว่าด้วยความที่แบบเราก็เสียใจอะพี่เพราะเรารักเขาอะเนาะเราก็แบบฟูมไฟเราก็ไปง้อเขาคิดว่าแบบ
ไปง้อเขาอีก
ไปง้อเขาหนูตอนนั้นไฮไฟไฮไฟแล้วก็ไปโพสต์ได้ว่ากูรักมึงนะอะไรอย่างเงี้ยฉันรักเธอนะดูยาวมากจนเพื่อนเขามาแซวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เฉยเทหนู
จริงเหรอ
โอ้
มันยิ่งตอกย้ำว่าโอ้โหกูนี่มันไม่มีค่าเลยแม้แต่นิดเดี่ยว
ใช่พี โอ้
แม้แต่คอมเมนต์หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะ
จะร้องไห้ โอ้
มหาลัยอะไรเงี้ยได้ได้ตอนนั้นได้มีแฟนได้มีอะไรไหม
ก็มีก็
แต่ก็ไม่ได้แบบว่าหวือหวาอะไร
แบบคุยคุยไม่ได้หวือหวาอะไร
คุยกันไปคบหากันไป
ใช่เพราะเราก็ reset ตัวเองใหม่ไงพอขึ้นมหาลัยปุ๊บเราก็เจอคนหลากหลายแล้วไงเออ
ใช่ไหม เราก็สะพรั่งเลย เอางี้ดีกว่าพี่อยากจะรู้จริงๆแล้วก็ทุกคนเนี่ยที่เป็นผู้ชายนะทั่วประเทศอยากจะรู้จริงๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยสเปคของเราเนี่ยเป็นยังไงแต่เดี๋ยวพี่
อ่ะ
จะถามผ่านคำถามแบบถามเร็วตอบเร็วต้องตอบเลย
กลัว อ๋อโอเค
และเดี๋ยวเราจะมาสรุปทีละหมวดไม่ว่าจะเป็นหมวดทั่วไปหมวดนิสัยหรือสเปค and sex
โอ้
หมวดแรกหมวดทั่วไปพร้อมไหม
พร้อม
เริ่ม แต่งหน้าหรือหน้าสด
แต่งหน้า
มือถือหรือ iPad
มือถือ
ไอติมหรือบิงซู
ไอติม
ไมโลหรือโอวัลติน
ไมโล
มอคค่าหรือลาเต้
ลาเต้
น้ำเปล่าหรือน้ำอัดลม
น้ำเปล่า
ชาบูหรือหมูกระทะ
ยากอ่ะอ่ะชาบู
เส้นหรือข้าว
ข้าวก็ได้
สเต็กหรือสปาเกตตี้
เอาสเต็ก
เผ็ดหรือจืด
อ่ะอ่ะอ่ะจืดจืดจืดละกัน
ขนมไทยหรือเบเกอรี่
โอ้โหพี่แป๊ะ
ขนมไทยหรือเบเกอรี่
เอาเบเกอรี่ก็ได้
หมาหรือแมว
เอาแมวก็ได้
ผับหรือคาเฟ่
<laughs> ผับละกัน
ฤดูฝนหรือฤดูหนาว
ชอบหนาวหนาว
ทะเลหรือภูเขา
ทะเล
โอเค
โอ้โห
จบแล้วนะฮะเรามาสรุปกันนิดนึงครับจริงๆน้องพลอยเนี่ยระหว่างมือถือกับ
อ่า
iPad เราเลือกมือถือ
ใช่
เราน่าจะเป็นคนติดมือถือ
ใช
ติดโทร่ศัพท์ชอบแชทชอบคุย ไอ จี Story อัปเดตข่าวสารชอบดูติดโทรศัพท์มาก
ใช่ ใช่เพราะว่าไม่มี iPad
ชาบูหมูกระทะเลือกชาบูอ๋อเราเป็นคนชอบซดน้ำเหรอไอแห้งๆหมูกระทะไม่ค่อยชอบเหรอ
มันฝืดคอพี่
อะไรนะ
ฝืดคอ
นี่กูไม่ได้คิดถึงชาบูเลย ผับกับคาเฟ่ทุกคนเนี่ยที่เห็นอยู่คาเฟ่ตลอดแต่จริงๆแล้วเราคือ
กำผับคือที่เลือกผับเพราะอะไรหนูไม่ได้ไปบ่อยก็คืออยากไปไง
น้ำเปล่ากับน้ำอัดลมเลือกน้ำเปล่า
อืม เรื่องน้ำเปล่า
ไม่ค่อยดื่มน้ำอัดลม
ไม่ค่อยแล้วพี่เดี๋ยวนี้มัน
เพราะอะไร
มันจุก
อย่างอื่นน่ะก็จุก
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เออไอติมกับบิงซูเลือกไอติม
ใช่
ทำไมชอบเลียไอติม
<laughs>
มึงยังออกอาการเลยพลอย
ชอบกินติมไง
ชอบมากไหม
ชอบ
ชอบแบบ
ดูดดูดดูด
โอ้ โหจริงเหรอ
พี่ภาพพจน์หนูหมดแล้วเนี่ย
ก็กูถามเรื่องไอติม
เออไอติม
เออเดี๋ยวพี่ให้กี่ไอติมพี่มีเต็มถังเลย
โอ้ย
มือสั่นไง อุ้ย โอ้ยพลอย เสียวยันก้นเลยกู ต่อไปข้อต่อไปเผ็ดหรือจืดเราเลือกจืด
คือหนูอยู่ระหว่างกลางไว้พี่แต่กินเผ็ดมากไม่ได้ไง
อ๋อเราเป็นคนกินเผ็ดมากไม่ได้
อืม
กลางๆ
กลางกลาง
ก็เลยเน้นไปทางจืดดีกว่า
เออ
อย่างนี้โอเคไหม
โอเค
ขนาดประมาณนี้โอเคนะ
อืม กูก็บ้ายอเขาไปอีกชิบหาย
คำถามต่อไป
จ้ะ
จะเป็นหมวดเกี่ยวกับนิสัยพร้อมนะ
โอเค
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม ใจเย็นหรือใจร้อน
ใจร้อน
กวนๆหรือนิ่งๆกวนๆหรือนิ่งๆโดนอ้อนหรือขี้อ้อน
ทั้งคู่ได้ปะ นิ่งๆ พี่ออน
แต่งตัวเรียบร้อยหรือแต่งตัวแรง
เรียบร้อย
เป็นคนเร็วหรือเป็นคนช้า
เร็ว
กลางวันหรือกลางคืน
กลางคืน
ขี้ร้อนหรือขี้หนาว
ขี้หนาว
introvert หรือ extrovert
extrovert
อ้อนเก่งหรือเปย์เก่ง
ออนเก่ง
ติดเพื่อนหรือติดแฟน
ติดเพื่อน
เที่ยวหรืออยู่บ้าน
อยู่บ้าน
เอานะทุกคนนะ เรื่องนิสัยของน้องพลอยนะเป็นคนใจร้อนข้อที่สองถามว่ากวนๆหรือนิ่งๆเขาตอบนิ่งๆเป็นคนใจร้อนที่นิ่งๆมึงงงไหม ถามว่า introvert หรือ extrovert
เป็น extrovert หนูเป็น
ชอบคนเยอะๆ
มันเป็นแบบบางมุมว่ะพี่แต่ว่าชอบพูดคุยกับคน
อืม
มากกว่า
ชอบพูดคุยชอบสนทนาชอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนู่นนี่นั่น่
ใช
ติดเพื่อนหรือติดแฟนเราตอบติดเพื่อนเพราะชอบแบบอยู่กับเพื่อนเฮฮา
ติดเพื่อน สนุกสนาน
สนุกสนานแล้วถ้ามุนมีแฟนไม่ติดแฟนเหรออย่างนี้
ก็ก็ติดก็คิดว่าติดแหละ
แต่จะไปค่อนทางเพื่อนมากกว่า
ใช่
เที่ยวหรืออยู่บ้านตอบว่าอยู่บ้านเพราะอะไรอ่ะ
ติดเพื่อนแต่ว่าอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
เนี่ยถ้ารวมๆนะเป็นคนใจร้อนที่นิ่งๆและขี้อ้อนและขี้หนาวแล้วเป็นคนที่แบบเข้าสังคมตอนกลางคืนแล้วก็ติดเพื่อนด้วยแล้วก็อยู่บ้านแต่มึงติดเพื่อนนะแต่มึงอยู่บ้านแสดงว่าเพื่อนต้องมาอยู่ที่บ้านมึงไอ้เหี้ยงงมาก
ไม่แบบหนูมีความเป็นแบบมีมีแบบ
มีมุม
เออมีหลายมุมอ่ะเออมันมีหลายมุมอะบางทีบางช่วงก็ชอบอยู่กับคนอื่นอยู่กับเพื่อน
โลกส่วนตัว อืม อืม
บางมุมก็ชอบอยู่กับตัวเองเพราะว่าก็คุยกับตัวเองบ่อยอยู่กับตัวเองบ่อย
อืม แต่พี่ชอบอยู่กับตัวเองนะ ซิเมโนโซนิโนรินาซานิโนริโนนาหมวดต่อไปพร้อมไหมครับ
หมวดอะไรนะ
สเปค and sex
โอเค
คุณไม่เคยไปพูดเรื่องนี้ที่ไหนมาก่อน
เออ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม ในวงการหรือนอกวงการ
นอก
สูงหรือเตี้ย
สูง
bad bad หรือ nerd nerd
แบดแบด
หุ่นดีหรือหน้าตาดี
เออสองอย่างได้ไหม
ได้เลยแล้วแต่สองอย่าง
เออ
ซาดิสหรืออ่อนโยน
โอ้ อ่อนโยนละกันเลย
ชุดนอนหรือคอสเพย์
คอนเบ
คอสเพย์บนเตียงหรือโซฟา
เตียง
indoor หรือ outdoor
อินดา
ใหญ่หรือยาว
โอ้ เอาสองอันเลย
หน้าท้องหรือหน้าเราอย่าคิดเยอะ
หน้าหน้าหนูหน้าเรา
หน้าเราหน้าเรานอกหรือในนอกหรือใน
นอกนอก
นอกโอเคเล่นบนหรือเล่นล่างอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ
เอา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 บน
หน้าหรือหลัง
หน้า
ขึ้นเองหรือนอนเฉยๆอย่าคิดเยอะมันอาจจะอะไรก็ได้
นอนเฉยๆชอบรับ
นอนเฉยๆชอบบุกหรือชอบรับ มือโปรหรือมือสมัครเล่น
สมัครเล่น
โอเค
โอ้ยคำถามนี่โอ้โห
นี่ยังไม่ได้อะไรเลยอย่าไปคิดเยอะสิ
โหพี่ น่ากลัวบอกเลยเอากูมาทำอะไรก่อน
เดี๋ยวพี่จะวิเคราะห์จากที่น้องเลือกมาสรุปเรามองตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นมือสมัครเล่นที่เอาแต่รอรับอยู่ฝั่งฝ่ายเดียวโดยที่เราจะเน้นด้านหน้าเป็นหลัก โดยถ้าสมมุติมีใครผ่านเข้ามาเราก็จะให้เขาเนี่ยคนที่อยู่เบื้องล่างส่วนเราจะเล่นอยู่ข้างบน หลังจากนั้นน่ะพอมันจะถึงจุดเราจะให้เขาเนี่ยเราจะสะกิดบอกว่าเธอเธอเธอข้างนอกนะข้างนอก และผู้ชายก็จะถามว่าหน้าท้องหรือหน้าเธอ เราก็เลยบอกว่าหน้าเราหน้าเรา โดยที่คนที่ทำให้เราเนี่ยจะต้องมีรูปร่างและหน้าตาที่ดีทรงต้องเป็นแบดโดยที่ความสูงสูงชะลูดตูดปิ้นลิ้นผิว และที่สำคัญเขาจะต้องอยู่นอกวงการมีอะไรที่มันตรงบ้างไหมมันก็มาจากใจเราหมดอะนะ
iPad กับมือถือตรงตรง
ที่เหลือ สาธุถ้ามันไม่จริง
ก็ต้องมีบ้างแหละ
เอางี้ดีกว่าเรามาแข่งกันนิดนึงดีกว่าวันนี้เรามาเดทกัน
มา เออ
น้องเป็นคนขับรถที่แบบน่าหวาดเสียวอะ มันเป็นคนขับรถที่น่าหวาดเสียวเป็นคนที่แบบสวิสวัสในการขับรถมากๆแล้วไม่ค่อยระมัดระวังวันนี้พี่เลยอยากที่จะมาขับรถบนท้องถนนเนี่ยมันอันตราย
จ้า
เรามาขับรถรถดิฟ
สามล้อ
สามล้อ
เออ
คือแบบดิฟเลยถ้าสมมุติมึงจะชนมึงชนในนี้ให้เต็มที่
เอาเหรอ
อย่าไปชนข้างนอก
อ๋อมา
วันนี้เราอยู่ที่สนามอากิบะ สนามสามล้อดิฟสมุทรปราการ
อืม
การแต่งของเขาเนี่ยคือสไตล์แบบโตเกียวญี่ปุ่นเลยนะ
อ่าใช
คือเหมือน่เราอยู่แบบโตเกียว drift อะฝากไว้ด้วยนะฮะใครที่อยากจะมา drift แบบเรา
ใช่และที่
วันนี้เดี๋ยวเราจะมา drift กัน
สาวๆนี่มาได้เพราะว่าไม่ร้อน
ไม่ร้อนเพราะอยู่ในร่มด้วยเออนี่ดีแล้วมีห้องพักมีห้องรับประทานอาหารมีของงของว่างพร้อมเลยนะ
เออ ดีดี อืม ใช
เอ่อและราคาก็เป็นกันเองมากๆเลยแล้วมีรถหลายแบบให้ได้เลือกใช้มี nightboard มีสามล้อ
อืม
drift ผมกับน้องพลอยจะมาแข่งกันใครชนะ ได้หอมแก้ม
โอ้ย
พร้อมไหมจ๊ะ
จ้าพร้อมจ้า โอ้ อ้าว
ไอ้เหี้ย
โอ้โห ว้าว
โอ้โห
ไปหมดเยอะ โอ้โห
อันเนี้ยอันนี้คือแพ้แล้วและพี่เนี่ยได้หอมเราแล้วด้วย
อ่า
อยากแก้ตัวไหม
แก้ตัวนี่คือยังไง
ไม่ถ้าถ้าแก้ตัวกอดหอมจบแล้วได้หอมแล้ว
จบแล้ว
จบแล้วถ้าแก้ตัวก็ก็ต้องเสี่ยงเสี่ยงเพิ่มขึ้นได้กอด
โอ้โห
แล้วคือถ้าเกิดหนูชนะหนูได้อะไร
โมฆะหมดเลยถ้าชนะ
นี
แต่แต่แต่ถ้าเกมนะถ้าเกมแพ้โดนหอมโดนกอดแต่ถ้าน้องชนะนะทุกอย่างโมฆะ
่ ให้มันน่าลุ้นนะ
เออ
อ่ะเอา
เอาเอาเออ
อ่า
เหมือนว่ามีแผนอะไรกันเลย
อ่ะถอยหลังถอยหลัง
ไว้ใจได้ไหมเนี่ย
Ready?
พี่แฟน
เจ็บเปล่า
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เนี่ย เนี่ย จริงๆพี่ก็แบบไม่ได้อยากไม่ได้อยากทำไม่ได้อยากอะไรแต่ว่ามันเป็นกติกา
โอ้โอเคงั้นงั้นไม่เป็นไรไม่ต้องทำอ๋อโอเค
มันเป็นกติกา
โอ้โห
กอดก่อนกอดแล้วก็หอมแก้มพี่ขออนุญาตนะ มันเป็นเกม
ขนาดนี้ไม่ต้องไหว้แล้วพี่
มันเป็นเกมนะมันเป็นเกมจริงๆ กอด ต่อไปคือ หอม
อ่า
เฮียตื่นเต้นว่ะ ขอบคุณนะคะนะคะ
ยินดีค่ะ
อะไรนะ
ได้แล้ว
หยอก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 อ่ะปรบมือให้น้องหน่อย
เย้
โอ้โหขอบคุณน้องพลอยด้วย
ขอบคุณค่ะพี่แบน
นะคะวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะมาถามนั่นแหละถามคำถามนู่นนี่นั่นจริงๆอะคือเป็นเป็นคำถามที่กวนส้นตีนน้อง
อืม
อยากจะกวนๆอ่ะกวนๆแล้วคือที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมมันได้ภาพที่หน้ามันเสียอาการทำไมชอบเลียไอติม
<laughs>
มึงยังออกอาการเลยพลอย มันได้ภาพที่แบบคำถามจี้ใจคำถามแบบกวนส้นตีนแบบมึงเอาเหี้ยอะไรมาถามกูวะอะไรเงี้ยพี่แปนเลยประมาณเนี้ยนะฮะไม่ต้องดราม่ากันเพราะมันเป็นคำถามแบบสนุกสนุกถามกันแล้วก็
ใช่ ใช่
เกมมันคือเกมจริงๆถ้าสมมุติแบบน้องชนะผมนะโมฆะนะทุกอย่างโมฆะนะ
อืม <laughs>
วันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะครับน้องพลอยหกฉากครับจา
เย้ขอบคุณค่ะพี่พี่แปนชวนขอบคุณมากๆเลยที่พี่แปนชวนแบบมาทำกิจกรรมสนุกๆกัน
รย์ ยินดีมากเลยอ่ะน้องฝากผลงานหน่อย
ค่ะตอนนี้นะคะก็หกฉากครับจาที่ทุกคนเห็นหน้าเห็นตากันแล้วก็จะมีละครนะคะของทางช่อง Workpoint ค่ะผู้ใหญ่ลีสีบานเย็นนะคะแล้วก็กลางปีนี้ได้ชมแน่นอนแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะเล่นกับพี่นาย
จ้ะ อืม โอ้โห รถไฟเรือเมล์ลิเกตลก
<laughs> ลิเกตลกใช่หนูเป็นคู่กับเขาด้วยนะ
ติดตามด้วย
ใช
นะค่รับแล้วก็เดี๋ยวมีอาจารย์คงอีก
อ่าใช่มีอาจารย์คงแบบไปรับเชิญนิดๆหน่อยๆนะคะแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือ พลอยสตอรี่
YouTube ของน้องนะ
YouTube ของน้องเอง
ไปกด Subscribe แล้วก็แฟนคลับของน้องพลอยเนี่ยช่วยมาดูคลิปผมด้วย นะครับเพราะตอนนี้คือเหงาเหลือเกิน
เดี๋ยวพวก เอฟ ซี พลอยก็ไปดูติดตามพี่แปนนี่พี่แปนอีกอย่างหนึ่งจะบอกก่อนว่า
ไปดูนะ อะไร
subscribe หนูเกือบถึงล้านเอ้ยเกือบถึงแสนแล้วนะเกือบถึงล้าน
กูตกใจเกือบถึงล้านกูทำมาตั้งนานยังไม่ถึงล้านเลย
พูดผิดเกือบถึงแสนเออถ้าถึงแสนมีอะไรดีๆให้ดู
เกือบถึงแสนแล้วอ่ะ มีดีให้ดูดูดูให้ดีให้ไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเราแล้วไม่ให้ดู เฮ้ยแล้วเดี๋ยวติดตามด้วยเพราะว่าเดี๋ยวน้องพลอยจะชวนผมเนี่ยไปทำคอนเทนต์ในช่องของน้องพลอย
ใช่แล้ว
พลอยสตอรี่
จ้า
นะเร็วๆนี้
ค่ะ
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับผมอากิบะดริฟไทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับรถ drift หรือจะมาทำกิจกรรมที่นี่นะครับก็ลองแบบมากันได้เลยนะครับผม inbox มาได้ที่เพจก็ได้เลยนะครับผมด้านล่างเนี่ยจะขึ้นมาให้เลยนะครับอากิบะดริฟไทนะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าบอกว่ามาจากช่อง iPAN เดี๋ยวเขาจะมีแบบส่วนลดให้เล่นฟรีมีคูปองให้เล่นฟรีด้วยนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนหกหกนี้เท่านั้นนะครับผมรีบลองมาเล่นกันดูนะครับรีบ
ใช่ค่ะ
inbox แล้วก็มาลองเล่นกันดูเพราะสนุกมากเอาวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับว่าครั้งหน้าอยากให้ผมเนี่ยไปเดทกับใครเพราะนี่คือรายการ First Date ในช่อง iPAN Channel บ๊ายบายครับ